ให้สหวิชาชีพมาตรวจสอบดู ว่าจิตวิทยาเด็กเนี่ยเขาว่ากันยังไงเป็นไง แล้วก็สองควรจะบวชเณรซะก็ควรที่จะให้ น้องไนซ์เนี่ย ได้ต่อยอด เรื่องอัศจรรย์ในความรู้ด้านศาสนา ข้อปฏิบัติที่ดีเนี่ย ต่อไป ควรแนะนำว่าควรติดต่อกับสหวิชาชีพ ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องเด็ก เรื่องอะไรเนี่ย แล้วก็คอยดูว่า แบ็คเบื้องหลังเนี่ย เป็นแบ็คบริสุทธิ์ด้วยความเชื่อถือ หรือมี อะไรกระบวนการอะไรที่ ต่อเติมเบื้องหลัง ชักใยอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ก็ดูกันไปแค่ตรงนั้นแหละแต่เรื่อง ความวิเศษอัศจรรย์ของเด็ก อาจจะมีระยะหนึ่งก็ได้แล้วก็จางหายไป เขาเรียกว่า กลัวเรื่องเดียวลาภสักการะ เสียงสรรเสริญ ถ้า ไม่ถึงขั้นจริงๆก็อาจจะเหลิงแต่ถ้าเป็นเด็กอัจฉริยะถึงขั้น ก็น่าจะนั่นได้แต่ที่ดีที่สุดเลยนะ มีคนผู้รู้ในวงการศาสนาเขาเสนอแนะว่าทำไมให้บวชเณรไปซะเลยล่ะ ให้บวชเณรไปซะเลย มันจะได้ไม่มีปัญหาแต่นี่มีคนแย้งวิจารณ์แบบ ทำให้ฝ่ายนู้นไม่ค่อยพอใจอะ ว่าถ้าไปบวชเณรวัดใดวัดหนึ่ง ลาภก็จะไหลไปอยู่ที่วัดนั้น คนก็จะเฮไปที่วัดนั้น แล้วกลุ่มที่ ยกน้องไนซ์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะ เสียดายโอกาส ลาภอะไรนั้นหรือเปล่า ถ้าเขาไม่เสียดาย ก็ควรที่จะให้ น้องไนซ์เนี่ย ได้ต่อยอด เรื่องอัศจรรย์ในความรู้ด้านศาสนา ข้อปฏิบัติที่ดีเนี่ย ต่อไป
ในส่วนของหลวงพ่อเนี่ยยังมองว่า กรณีของน้องไนซ์เนี่ยน่าจะมี เบื้องหลัง
มันต้องดูระยะยาวนะ ของพันนี้ต้องดูระยะยาว แต่ถ้าระยะสั้นเนี่ยยังมองไม่ออกคือพูดง่ายๆลาภสักการะยังไม่ล้น แล้วคนเนี่ยพระเนี่ยส่วนใหญ่เสียตอนลาภสักการะล้น ก็จะแย่งผลประโยชน์ลาภสักการะกัน แล้วก็จะเกิดแตกกันอย่างตอนนี้เริ่มมีว่าปริออกมาบ้างแล้ว ว่าโดน มันชักจูงอ่ะ ไอ้เข้าคอร์สนั้นคอร์สนั้นเสียเท่านั้นเท่านี้ อันเนี้ย เดี๋ยวจะดูอีกระยะหนึ่งนะอาตมาว่า ยังไม่ต้องรีบร้อนเกินไปเพราะความเสียหายมันยังไม่ได้เกิดมากมาย
แล้วถ้าเกิดพ่อแม่ของน้องเนี่ยมองว่ามาบวชวัดสวนแก้วจะได้ไหม
ได้ ไม่มีปัญหา
หลวงพ่อพร้อมจะชี้ กล่าวชี้แจง
ก็จะชี้แนะอะไรบางอย่างให้ ถ้าถูกผิดอะไรก็ว่ากันไป